ครับ พี่น้องเครื่องสีข้าวรุ่นจิ๋วครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็สิเป็นแนวปรับครับ ปรับให้มันขาวบ่ขาว ให้มันขัดเข้าครับ ปรับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจนฮอดเบอร์สิบครับ อันนี้ก็สิเป็นหม้องห้ำครับ แกบห้ำออก อันนี้ก็สิเป็นหม้องหม้องเอาข้าวใส่ครับ ตอนนี้อยู่เรือนเรือนช่างโลดครับ ช่างโลดคือเก่าหั่นล่ะครับ เพิ่นสีทั้งข้าวเฮ็ดทั้งเรือน อันนี้ก็สิเป็นแนว แนวบดห้ำครับ บดให้มันห้ำอ่อน
ปั่นหำหำเนื้อปั่นหำ
แนวปั่นห้ำครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแนวสีข้าวครับ ให้ข้าวลงไป ข้าวก็สิเข้ามาหม้องนี้ครับ มันก็สิขัด ขัดออกมาก็เป็นข้าวสารครับ นี่ครับ
รอบสองจะงามรอบแรกก็งาม
เฮ็ดงามเลยพี่น้อง มันสิแยกข้าวครับ ระหว่างข้าวเม็ดกับข้าวบ่เม็ดครับ อันนี้ อันนี้ก็สิเป็นข้าวปลายครับ มันสิแยกข้าวให้สาม สามอย่างครับ สามส่วน
รอบสอง
อืม เพิ่นเอิ้นเครื่องสีเกษตรครับพี่น้อง เครื่องสีเกษตร นี่แหละครับพี่น้อง เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเครื่องมันดังครับ
เพราะมันมีน้ำเหล่า
มันจะตีคืนมาเลย
ขาวเลยครับพี่น้อง ข้าวเพิ่นสีออกมาขาวขาว เป็นเครื่องสีเกษตรครับ ครับผมขอจบเพียงส่ำนี้ล่ะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ